ที่ว่ากันว่าก่อนหน้านี้จะให้คุณแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ก็มีการประเมินกันแล้วว่าหากคุณแพทองธารควบรัฐมนตรีกลาโหมจะมีผลดีผลเสียอย่างไรหากเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วก็เป็นอันบทสรุปที่ว่าคุณแพทองธารไม่ควรควบนั่งรัฐมนตรีกลาโหมอันนำมาสู่การที่คุณแพทองธารประกาศชัดเจนว่าไม่ควบซึ่งการที่คุณแพทองธารจะมาควบนั้นเขาก็บอกเหตุผลหนึ่งมาว่าเพื่อรอบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอีก3เดือนข้างหน้าหากถามว่าทำไมต้องรอถึง3เดือนเหตุผลก็คือบิ๊กแก้วยังติดล็อกพ้นจากสวไม่ครบ2ปีเต็มซึ่งจะครบ2ปีเต็มวันที่30กันยายนนี้เพราะบิ๊กแก้วเป็นสวโดยตำแหน่งจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี60ค่ะย้อนประวัติบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลนะคะเป็นเตรียมทหารรุ่น21นะคะซึ่งก็เป็นรุ่นติดกับเตรียมทหาร20ที่มีบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.เป็นเตรียมทหารรุ่น20ที่ใกล้ชิดกับเตรียมทหารรุ่น21โดยบิ๊กแก้วเป็นหนึ่งในเพื่อนรักและน้องเลิฟของบิ๊กแดง กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมภายหลังจากที่มีการ ‘แช่แข็ง’ หรือเว้นว่างไว้ในครม.ชุดใหม่นี้ค่ะเหตุผลสำคัญนะคะก็มีการพูดไปในหลายมิติหนึ่งในนั้นก็คือเป็นการรอบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือไม่แน่นอนว่าตอนนี้เองเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมว่างอยู่แต่ก็ให้บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมทำหน้าที่รักษาการแทนไปก่อนนั่นเองจุดนี้เองจึงมีการมองว่าเหตุผลใดจึงต้องรอบิ๊กแก้วและมีเหตุผลใดทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่ดันพลเอกณัฐพลขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ยอมแต่งตั้งใครมาบนเก้าอี้นี้ทำให้เกิดคำถามขึ้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพนั้นเป็นอย่างไรในขณะนี้สภาวะรัฐบาลแพทองธารตอนนี้นะคะเปรียบเสมือนเป็นโควต้าเชิงซ้อนค่ะภายหลังจากที่มีการขับพรรคภูมิใจไทยออกไปทำให้ต้องมีการเกลี่ยเก้าอี้ภายในพรรคร่วมรัฐบาลใหม่แน่นอนว่าการเกลี่ยเก้าอี้นี้ก็มีลักษณะไม่ลงตัวมาตั้งแต่ยุครัฐบาลเศรษฐาจนมาถึงรัฐบาลแพทองธารที่มีครม.ก่อนหน้านี้ไปแล้วแน่นอนว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกลายเป็นเป้าที่เป็นตำบลกระสุนตกมาตั้งแต่ยุคคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วด้วยนั่นเองค่ะสำหรับชื่อของบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีมาตั้งแต่ยุคคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแต่สุดท้ายก็ยังคงเป็นของคุณสุทินเรื่อยมาจนสุดท้ายคุณเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งนายกไป จนมาถึงยุครัฐบาลแพทองธารชินวัตรเมื่อประมาณ 9 เดือนก่อน ก็มีการพูดชื่อต่างๆขึ้นมา ชื่อของบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลก็คือชื่อหนึ่งในลิสต์ที่มีการพูดถึงในเวลานั้น แต่สุดท้ายแล้วคุณทักษิณชินวัตรก็เลือกคุณภูมิธรรมเวชยชัย ขึ้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนั่นเองค่ะพรรคเพื่อไทยนะคะได้สร้างปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ที่พลเรือนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แน่นอนว่าที่เป็นประวัติศาสตร์ก็เพราะพลเรือนดังกล่าวไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ เพราะที่ผ่านมานะคะพลเรือนที่ขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะมีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนั่นเอง สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยนะคะเป็นเจ้าของโควต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จึงไม่ต้องการให้พรรคอื่นมาเอาโควต้านี้ไป แม้แต่การดันบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ขึ้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็ไม่สามารถทำได้ เพราะพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะยึดโควต้านี้เอาไว้ได้เอง มีแรงกระเพื่อมจากสสพรรคเพื่อไทยที่ไม่สนับสนุนให้บิ๊กเล็กขึ้นมาเกิดขึ้นด้วย อีกทั้งสสพรรคเพื่อไทยก็ต้องการที่จะดันคนของพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเอง แต่หากดูจากรายชื่อที่มีการตีคู่ขึ้นมาพลเอกเฉลิมพลที่ผ่านมาก็คือ ชื่อของบิ๊กนายพลเอกสุนัยประภูชเน นายทหารสายรบพิเศษเตรียมทหารรุ่น 21 ที่ตีคู่ขึ้นมา ในการชิงกับพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นั่นเอง ที่สำคัญนะคะ ก่อนหน้านี้พลเอกสุนัยนะคะ เป็นคณะทำงานอยู่กับบิ๊กแป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีอยู่กับคุณภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งก็ว่ากันว่าเป็นแรงสนับสนุนจากคนในพรรคเพื่อไทยที่ดันพลเอกสุนัยให้มาชิงเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายชื่อของพลเอกสุนัยก็หายไปกลายมาเป็นชื่อของบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ที่ว่ากันว่าก่อนหน้านี้จะให้คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ก็มีการประเมินกันแล้วว่า หากคุณแพทองธารควบรัฐมนตรีกลาโหมจะมีผลดีผลเสียอย่างไร หากเมื่อชั่งน้ำหนักแล้ว ก็เป็นอันบทสรุปที่ว่าคุณแพทองธารไม่ควรควบนั่งรัฐมนตรีกลาโหม อันนำมาสู่การที่คุณแพทองธารประกาศชัดเจนว่าไม่ควบ ซึ่งการที่คุณแพทองธารจะมาควบนั้น เขาก็บอกเหตุผลหนึ่งมาว่าเพื่อรอบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอีก 3 เดือนข้างหน้า หากถามว่าทำไมต้องรอถึง 3 เดือน เหตุผลก็คือบิ๊กแก้วยังติดล็อกพ้นจากสวไม่ครบ 2 ปีเต็ม ซึ่งจะครบ 2 ปีเต็มวันที่ 30 กันยายนนี้ เพราะบิ๊กแก้วเป็นสวโดยตำแหน่งจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี 60 ค่ะ ย้อนประวัติบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลนะคะ เป็นเตรียมทหารรุ่น 21 นะคะ ซึ่งก็เป็นรุ่นติดกับเตรียมทหาร 20 ที่มีบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.เป็นเตรียมทหารรุ่น 20 ที่ใกล้ชิดกับเตรียมทหารรุ่น 21 โดยบิ๊กแก้วเป็นหนึ่งในเพื่อนรักและน้องเลิฟของบิ๊กแดง การที่บิ๊กแก้วได้ขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุด ส่วนหนึ่งก็ได้รับแรงสนับสนุนมาจากบิ๊กแดงนั่นเอง ย้อนกลับไปบิ๊กแก้วเป็นนายทหารที่เติบโตมาจากเหล่าทหารม้า จากพลม.2 รอ.
และก็เติบโตเรื่อยมาในกองทัพบกจนได้เป็นพลเอก จากนั้นได้โยกจากกองบัญชาการกองทัพบกไปยังกองบัญชาการกองทัพไทยในตำแหน่งเสนาธิการทหาร ก่อนจะขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุด 3 ปี ซึ่งในยุคนั้นมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ในช่วงปีสุดท้ายก่อนบิ๊กแก้วจะเกษียณจากผบ.ทหารสูงสุด ได้เกิดปรากฏการณ์ข่าวขึ้นมาที่มีชื่อของบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์กับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์โดยการเผยแพร่ไฟเครื่องบินเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2566 ตรงกับวันที่ 5 และ 7 พฤษภาคม โดยเป็นไฟบินที่บินไปยังเกาะลังกาวี จึงมีการเชื่อมโยงชื่อบิ๊กแก้วและบิ๊กแดงว่าไปพบคุณทักษิณชินวัตรหรือไม่กลายมาเป็นคำพูดที่ว่าดิวลับลังกาวี ต่อมาบุคคลใกล้ชิดทั้งบิ๊กแดงและบิ๊กแก้วก็ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว โดยบอกว่าบิ๊กแดงบินไปเพื่อแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมี connection ส่วนตัวอยู่ที่ฝั่งมาเลเซีย แล้วก็ระบุว่าบิ๊กแดงสมัยเป็นพันเอกเคยทำงานอยู่ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาก่อน และก็ติดตามสถานการณ์จึงอยากจะช่วยแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งในขณะนั้นบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลเป็นผบ.ทหารสูงสุดอยู่ด้วย จึงประสานสอดรับกันว่าทั้งคู่บินไปเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเอง แต่การที่กระแสข่าวเรื่องชื่อบิ๊กแก้วกลับมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและต้องรอไปอีก 3 เดือนตรงนี้ ก็ทำให้คำว่าดีลลับลังกาวีถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะการที่คำนิยามว่าดีลลับลังกาวีปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็มีการมองว่าเป็นการต้องการประคองดีลข้ามขั้วหรือไม่ พอรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้กับชุดของคุณเศรษฐาทวีสิน เป็นการผสมข้ามขั้วระหว่างพรรคเพื่อไทยกับฝั่งอนุรักษ์นิยมเดิมนั่นเองค่ะสำหรับดีลข้ามขั้วนะคะต้องแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือการดีล พรรคเพื่อไทยให้มาจับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติในการตั้งรัฐบาล ส่วนดีลที่2ก็คือเป็นการดีลให้คุณทักษิณกลับไทย ซึ่งมีรายงานว่าดีลที่ให้คุณทักษิณกลับไทยเนี่ยนะคะเป็นการดีลที่นำโดยบุคคลในตระกูลชินวัตรเองในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณทักษิณกลับไทย ซึ่งจุดเองต้องแยกเป็น2ส่วนว่าดีลที่เกิดขึ้นเมื่อ2ปีก่อนนั้นมี2ส่วนไม่ได้เป็นดีลเดียวที่เป็นเชื่อมโยงกันทั้งหมดแต่กระนั้นในเรื่องของดีลข้ามขั้วนะคะก็เป็นสิ่งที่ยังค้ำคอและรักษาให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยต้องเดินต่อไป แม้ว่าคุณแพทองธารชินวัตรตอนนี้จะชะตากรรมอยู่บนเส้นด้าย หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้รับคำร้องของสวให้สอบจริยธรรมปมคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนด้วยนั่นเอง และขณะนี้คุณแพทองธารก็อยู่ในระหว่างการหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมา หากจะมองให้ไกลกว่านี้เกี่ยวกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ในขณะนี้มีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์ออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วมาทำงานกับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะที่ปรึกษานายกเมื่อหลายปีก่อนและมาตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติบุคคลที่ดึงตัวคุณพีรพันธ์มาทำงานกับพลเอกประยุทธ์หรือแนะนำพลเอกประยุทธ์นั่นคือบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ซึ่งบิ๊กแดงกับคุณพีรพันธ์นั้นเป็นคนที่รู้จักและมีความใกล้ชิดกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลมาด้วยกันและทั้งคู่ก็เป็นลูกนายทหารเหมือนกันก่อนหน้านี้เองในช่วงสัปดาห์ที่พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและหลังปรากฏการคลิปเสียงหลุดออกมาพรรครวมไทยสร้างชาติมีการประชุมพรรคกันและก็มีมติว่าหากรวมไทยสร้างชาติจะร่วมรัฐบาลต่อก็มีเงื่อนไขเดียวคือต้องเปลี่ยนนายกแต่ผ่านไปไม่กี่วันก็เกิดการกลับลำเกิดขึ้นพรรครวมไทยสร้างชาติยังคงร่วมรัฐบาลต่อไปและไม่เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจากเดิมที่จะให้เปลี่ยนเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญว่าดีลข้ามขั้วยังคงดำเนินต่อไปในทางการเมืองเป็นการประคองรัฐบาลแพทองธารไปพลางก่อนแต่สุดท้ายจุดชี้ขาดก็อยู่ที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าคุณแพทองธารจะต้องพ้นจากตำแหน่งนายกหรือไม่หากสุดท้ายแล้วคุณแพทองธารต้องพ้นก็จะเกิดซีนารีโอใหม่ทางการเมืองเกิดขึ้นมาอีกฉากหนึ่งในอนาคตแต่หากคุณแพทองธารไม่ต้องพ้นจากการเป็นนายกก็ยังคงประคองการเมืองในลักษณะปัจจุบันนี้ต่อไปก่อนนั่นเองดังนั้นชื่อของบิ๊กแก้วจะได้มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอีก3เดือนข้างหน้าหรือไม่เพราะหากสุดท้ายแล้วรัฐบาลแพทองธารไปไม่ถึงฝั่งหรือเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับคุณแพทองธารเองชื่อของบิ๊กแก้วก็อาจไม่ได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในอนาคตหรืออีก3เดือนก็เป็นได้ดังนั้นการที่บิ๊กแก้วจะได้มาหรือไม่ได้มานั้นก็อยู่ที่บริบทการเมืองในห้วงเวลาในอนาคตแต่สำหรับบิ๊กแก้วนั้นหากถามถึงว่าเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องการทหารอย่างไรก็ต้องบอกว่าบิ๊กแก้วเองนะคะก็เคยเติบโตมาจากกรมยุทธการทหารบกมาก่อนและมีเหตุการณ์ในช่วงปี 2554 บิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลก็คือหนึ่งในผู้ร่วมเขียนแผนจักรพงศ์ภูวนาถในศึกเขาพระวิหารปี 2554 ด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นการที่มีชื่อบิ๊กแก้วขึ้นมาจึงมีเหตุผลรองรับพอสมควรว่าชื่อนี้มีที่มาและที่ไปอย่างไรและมีคุณสมบัติอย่างไรที่จะมานั่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเพราะมีทั้งบทบู๊และบทบุญ แต่ณปัจจุบันนี้ยังคงเป็นชื่อของบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมในฐานะรักษาการรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมโดยมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกฝ่ายความมั่นคงทำหน้าที่กำกับดูแลกระทรวงกลาโหมตามที่คุณภูมิธรรมได้โพสต์ข้อความกล่าวอำลากระทรวงกลาโหมท่อนหนึ่งว่าผมยังไม่ไปไหนนั่นเองค่ะแต่หากสรุปเหตุผลที่ยังไม่ตั้งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนั่นก็คือเพื่อลดแรงกระเพื่อมภายในพรรคเพื่อไทยเองและลดแรงกระเพื่อมระหว่างกองทัพกับรัฐบาลที่เรียกว่าก็ยังคงฝุ่นตลบเพราะบางรายชื่อกองทัพก็ไม่ได้ยอมรับ 100% แต่ในบางรายชื่อที่ถูกเสนอมาก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาหรืออย่างเชิงต่างๆที่จะเกิดขึ้นแต่จุดที่สำคัญต่อไปนั่นก็คือจากเดิมบอร์ดแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลที่จะเข้าสู่ฤดูแต่งตั้งโยกย้ายในเดือนสิงหาคมนี้แล้วจาก7คนก็จะเหลือ6คนเพราะคุณภูมิธรรมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและ6คนนี้เป็นทหารทั้งหมดเพราะจะมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมและปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์พร้อมด้วยที่เหลือคือผบ.เหล่าทัพทั้งหมดดังนั้นการจัดโผโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้และถึงเดือนกันยายนนี้จะเป็นเรื่องของทหารจัดการกันเองทั้งหมดด้วยดังนั้นจึงเป็นเอฟเฟกต์ที่จะต้องติดตามรอดูต่อไปว่าสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพจะเป็นอย่างไรรวมทั้งสถานการณ์ทางการเมืองที่เรียกได้ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นช่วงชี้ชะตาหลายสิ่งหลายอย่างทั้งคุณทักษิณชินวัตรและคุณแพทองธารด้วยนั่นเองค่ะ
Spacebar Podcast